คือคนพิการคนสูงอายุเนี่ยนะครับ มีสภาพร่างกายที่ไม่เอื้อ ต่อการที่จะใช้ชีวิตปัจจุบันนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้ก็คือ1เครื่องช่วยความพิการอย่างเช่นรถเข็นรถวีลแชร์นะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆไม้ค้ำยัน รวมถึงอาคารสถานที่จุดบริการ ก็คือเคาน์เตอร์ต่างๆที่คนพิการไปนะครับรวมถึงตู้โทรศัพท์ทำไมต้องลดฟังก์ชันลงมาให้ขนาดต่ำๆแค่มือยกไปแล้วสามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าทำไว้สูงเนี่ยคนพิการมีความสามารถที่ต่างกันบางคนเนี่ยมีร่างกายอยู่ครบ แต่ใช้ไม่ได้
สถานการณ์แบบนี้ ที่คนพิการเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลข่าวสารอาการสถานที่หรือการเดินทางคมนาคมขนส่ง
ครับ ครับ
คนพิการและครอบครัวควรจะมีบทบาทยังไงครับ
ในส่วนของตัวสมาคมเนี่ยนะครับเราก็พยายามสร้างกลุ่มผู้นำเครือข่าย วันนี้เฉพาะส่วนของทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกายเนี่ย เรามีสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยจากสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยเนี่ยเราขยับลงไปถึงจังหวัด จากจังหวัดไปอำเภอจากอำเภอวันนี้ กำลังทำเข้าไปสู่กลุ่มเล็กลงไปก็คือในชุมชนเช่น เทศบาลชมรมคนพิการในเขตเทศบาลชมรมคนพิการในเขตตำบล
อืม
เพื่อเกิดให้เกิดกลุ่มช่วยเหลือกันเองในสังคมแล้วก็จะเป็นสื่อ บุคคลในการบอกกล่าวความจำเป็นของคนพิการถามว่าเริ่มดีขึ้นไหมก็พอจะเริ่มดีขึ้นบ้างแต่ยังเรียนย้ำว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกบังคับโดยกฎหมาย ที่มันเป็นรวมกฎหมายจากทุกฉบับมารวมกัน แล้วบอกได้ว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องของการทำสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนพิการ
เพราะนั้นนายกก็มีความเชื่อเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ครับผม
แล้วก็จะต้องอาศัยเครือข่ายของคนพิการนะที่มีอยู่ในระดับชุมชนท้องถิ่นอำเภอจังหวัดไล่ขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะช่วยกันนะออกมารณรงค์ออกมา
ครับ
บังคับใช้กฎหมาย
ถูกต้องครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคนในท้องถิ่นเองเนี่ย นะจะเป็นคนพิการหรือไม่พิการก็ตามเนี่ยเขาเห็นถึงความไม่เป็นธรรม
ครับ ครับ
นะในการที่จะจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหรือการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของคนพิการเนี่ยมันมีที่ให้เขาร้องเรียนหรือมีที่ให้เขา
ครับ ครับ
ใช้สิทธิ์ใช้เสียงไหมครับ
วันนี้ตามกฎหมายเราก็มีศูนย์ขจัดการเลือกปฏิบัติ แล้วก็ทางสมาคมกับสภาคนพิการก็มีช่องทางที่จะให้เพื่อนคนพิการร้องเรียนมา
สำหรับหลายท่านที่สนใจในเรื่องของการสร้างหรือปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุนะครับ สามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติครับ ที่
<laughs>
pwdthailand.go.th หรือติดต่อเข้ามาทางรายการได้ครับ
สุดท้ายนะครับ นอกจากเครือข่ายองค์กรของคนพิการครอบครัวแล้วเนี่ยสังคมจะมีส่วนช่วยอย่างไร ที่จะทำให้คนพิการเนี่ยสามารถเข้าถึงอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะและข้อมูลข่าวสารได้บ้างครับ
ต้องมองมุมกลับกันจันครับเรื่องของสังคมวันนี้ผมกลับมองว่าตัวกลุ่มคนพิการต้องเข้มแข็งก่อน
ครับ
แล้วพยายามเป็นสื่อบุคคลให้ได้ครับ ถ้าเพื่อนคนพิการเราสามารถเป็นสื่อบุคคลบอกได้ว่า สิ่งที่คนพิการต้องการอะไร สังคมก็จะเริ่มหมายความว่าขยายโอกาสทางความรู้ให้สังคมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
แกนความคิดหรือจุดยืนของนายกก็คือว่า ยังไงยังไงก็อยู่ที่คนพิการ
ใช่ครับ
แล้วตัวคนพิการและครอบครัวค่อยๆขยายไป
ใช่ครับ
คนใกล้ตัวที่มีแนวความคิดทางสังคมอสม.ก็ดีนะคนที่ทำงานเป็นอพมก.
ครับ ครับ ครับ
อาสาสมัครเพื่อคนพิการ
ครับ
หรือคนที่อยู่ในชุมชนท้องถิ่น
ครับ
นี่คือ ปัจจัยของความสำเร็จในการที่จะสร้างสังคมแห่งความเสมอภาค
ครับ ครับ
นี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
คนพิการทุกคนมีสิทธิตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ หากคุณสงสัยว่ากำลังถูกละเมิดสิทธิ แจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง หากเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเพิกเฉย ถือว่าเลือกปฏิบัติต่อคนพิการ รับรู้สิทธิคนพิการตามอนุสัญญาด้วยการหาข้อมูลจากหน่วยงานคนพิการใกล้คุณ
การขจัดการเลือกปฏิบัติที่สำคัญนะครับผมคิดว่าเราต้องเห็นคนทุกคนเนี่ยเป็นคนเหมือนกัน เราต้องมีความรักมีความเมตตาและเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ปัญหาการเลือกปฏิบัติในสังคมไม่มีครับ
เคียงบ่าเคียงไหล
ขสมก.ภายใต้การนำของนายโอภาส เพชรมุนี ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเยาวชนและร่วมสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ได้มอบหมายให้นายสมศักดิ์บุญช่วย ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ประธานคณะกรรมการคณะทำงานด้านการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมของขสมก.ดำเนินโครงการยกระดับมาตรฐานการศึกษาของเยาวชนไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนไทยในท้องถิ่น มีโอกาสเข้าถึงสถานศึกษาที่มีมาตรฐานและเติบโตอย่างมีคุณภาพ ขสมก.ได้คัดเลือกโรงเรียนวัดนารังนก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เพื่อให้การสนับสนุนและร่วมพัฒนาให้โรงเรียนได้มาตรฐานตามเกณฑ์ โรงเรียนดีใกล้บ้านสำหรับเยาวชนท้องถิ่น โดยในปี 2553 ได้มอบอุปกรณ์การเรียน การกีฬา พร้อมรถมินิบัส1คัน เพื่อให้การสนับสนุนพัฒนาคุณภาพครูและนักเรียน และในปี 2554 เมื่อวันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมา นายโอภาสเพชรมุนี ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ พร้อมผู้บริหารและพนักงานองค์การ ได้เดินทางไปส่งมอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 25 เครื่อง พร้อมจัดอบรมคอมพิวเตอร์สำหรับครู 20 คน เครื่องปรับอากาศ หนังสือเด็กเล็กสำหรับห้องสมุด เครื่องดนตรีไทย อุปกรณ์กีฬา พร้อมสนับสนุนงบประมาณในการสัมมนา เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและบทบาทผู้บริหาร รวมทั้งจัดหาพันธุ์สัตว์และเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว ให้กับโรงเรียนวัดนารังนก ตำบลแม่ถ่อม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา และได้มอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 10 เครื่อง พร้อมหัวเตาแก๊สสำหรับปรุงอาหารในโครงการอาหารกลางวัน ให้กับโรงเรียนบ้านยวนยาง ตำบลบางกล่ำ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้เมื่อต้นปี 2554 อีกด้วย เหล่านี้เป็นเพียงบางส่วนที่ขสมก.มุ่งมั่นร่วมส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนไทย ซึ่งยังมีก้าวต่อๆไปที่ขสมก.จะร่วมพัฒนาสังคมและประเทศชาติไปพร้อมๆกับทุกคน